แถวนี้มีร้านขายเบียร์ไหมครับ
เนี่ยค่ะ
มีร้านขายเบียร์บ่
อยู่อั่นอยู่ไต่ผู้อ่างจ้ะที่ตรงไปที่ร้านอยู่จ้ะ
อยู่หมองคุณบ่ครับ
นี่จ้ะที่ตรงลงไปก็จะเป็นร้านขายอยู่หันจ้ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าว่าเป็นผู้ใด
ผู้สาวทางไหนนี่ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคครับต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะสำหรับวันนี้ จะไปไหนล่ะ ก็ไปอ่างเก็บน้ำห้วยค้อสิครับ
เฮ้ยน้องๆใครที่กำลังหาเงินแต่งรถอยู่ บอกเลยไม่ต้องคิดเยอะ อยากได้โช้คหน้าใหม่ โช้คหลังใหม่ เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าที่นี่มีเกมสนุกภาพสวย แถมยังมีเมนูภาษาไทย มีให้เลือกหลากหลาย เป็นพันๆเกมเลย อะไรแต่งแน่นๆแบบนี้เพียงแค่ แอท บี เอ็น เค แปดแปด แอท บี เอ็น เค แปดแปด ของแท้ต้องมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ มีของดีก็ไม่อยากกักไว้ เพียงแค่ แอท บี เอ็น เค แปดแปด แอท บี เอ็น เค แปดแปด ของแท้ต้องมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ บอกมาจากช่องนายมะตูม รับโปรโมชั่นมากมายกันเลยนะครับ ได้ของแต่งครบแล้ว ไปชมคลิปกันเลย
ช่างปลอนช่างปลอน ช่างปลอนร้อยสิบไอนะฮะ พกกล่อง เอ พี ไอ ติดรถตลอดเนี่ยนายปรามนะครับวัยรุ่นอินเดีย เวฟร้อยย้อนยุคนะทุกคนนะนายปรามนะฮะ สำหรับวันนี้อากาศเย็นๆนะฮะเราก็จะไปขับรถเล่นกันนะฮะดูสาวๆนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่า บรรยากาศแถวบ้านผมตอนเย็นนี่ มันฟินมากเลยทุกคนจริงๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ได้ยอมไม่ได้ <laughs> โอ้โหกว่ารอบจะขึ้นมาต้องบอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่า รถยังไม่ได้วิ่งเลยนะครับทุกคนหลังจากจอดมานานเลยนะฮะ น้ำมันมันก็จะไหลยังมันยังยังไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนมันยังไม่เสถียรเนาะ ความร้อนก็ยังไม่ได้นะทุกคนนะเออ ฮะ อ่าได้ได้ นำเลยนำเลย ยังอยากจะซัดต่ออีกนิดนึงนะฮะช่างปอนนะฮะ ปามี่นะฮะปามี่ทิ้งท้ายทุกคนนู้นอยู่หลังเลยนะฮะ ทัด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  บรรยากาศมันดีแท้ๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เย็นสวยๆแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วทุกคนนะเออ เดี๋ยวสเต็ปของ เค อาร์ ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะมีจัดเพ้นถังนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ น้องที่อยู่มขนะครับผมเป็นสายศิลป์นะทุกคนนะ ไอเดียแบบเต็มที่เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเพ้นถังกันนะฮะ ต้องบอกเลยว่าน่าจะออกมาสุดนะฮะ นี่เราไปดูนู้นทุกคนนะบรรยากาศนะฮะ โอ้ยวัวงามวัวไอ้ควายงามของวัวเสือเหรอ <laughs> นี่สาวๆนะฮะ เดี๋ยวขอพาไปดูบรรยากาศ ตรง ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะเออ เดี๋ยวจะพาไปดูสาวๆอยู่บนนู้นนะทุกคนนะไม่รู้วันนี้สาวๆจะเยอะหรือเปล่านะฮะ แต่ที่นี่ก็เยอะนะ ก็เอาอยู่ โอเคทุกคนนะ นี่บรรยากาศนะฮะ บัคเคอาร์ยังเรายังยังไม่เสร็จนะทุกคนนะเดี๋ยวเราติดตาม story ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตกัน ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะฮะ โอ้โห นู่นก็จะเป็นกระบะขาวๆสาวๆเต็มเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะเปิดวาร์ปไปข้างบนอีกทีนึงนะครับไป
Two thousand years later.
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู พระอาทิตย์ตกนะครับผมนะบนสันอ่างห้วยค้อนะฮะอำเภอนาเชือกนะฮะทุกคน ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ โหดูสิตรงนั้นจะเป็นสะพานไม้นะทุกคนสวยมากเลยนะฮะ มีรถข้างหลังเราหรือเปล่านะฮะ ไม่มีนะฮะ อันนี้ผู้สาวนะครับมาหาผู้บ่าวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> วันนี้คนน้อยนะครับผมวันนี้คนไม่เยอะนะทุกคนนะเออปกติปกติเขา เขาเขาจะมานั่งกันเต็มเลยนะแต่ว่าเหมือนวันเนี้ยจะมีการประกาศหยุดเรียนของเด็ก มัธยมนะทุกคนก็จะคนก็จะบางๆหน่อยนะเพราะว่าต้องกักตัวกันที่บ้านนะทุกคนนะเออ บรรยากาศตอนนี้ก็จะชิวๆนะทุกคนเนี่ยผมขอเปิดหมวกนิดนึงนะ วันนี้ก็มาถ่าย เค อาร์ นะฮะให้ทุกคนดูนะฮะว่าตอนนี้ <laughs> มันยังติดอยู่ยังขี่ได้นะทุกคนนะเออ ยังติดขี่ได้นะ เดี๋ยวเราจะถามน้องๆนะครับว่าแถวนี้มีร้านขายเบียร์ไหมนะทุกคนนะเออ สวัสดีครับ แถวนี้มีร้านขายเบียร์ไหมครับ
เนี่ยเหรอจ้ะ
มีร้านขายเบียร์ปะ
อยู่อั่นอยู่ไต่ภูอ่างจ้ะขี่ตรงไปมันสิมีร้านอยู่หั่นจ้ะ
อยู่เมืองคุณปะครับ
นี่จ้ะขี่ตรงลงไปมันสิเป็นร้านค้าอยู่หั่นจ้ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อ เบียร์กันดีกว่านะครับได้ยังกินเนาะนี่ <laughs> น่ารักอะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวรถนะครับไป ซื้อแนวขบเคี้ยวกันนิดนึงนะทุกคนนะ หาซื้อบงซื้อเบียร์นะครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยผลงานเสร็จเนาะ น่ารักนะฮะ บอกทางเราด้วยนะฮะทุกคน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาซื้อเบียร์ซื้ออะไรข้างล่างก่อนนะทุกคนนะเออ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูผู้สาวเมื่อกี้ก่อนนะทุกคนเขามาหาผู้บ่าวจริงไหมนะครับเออ โอ้ตอนนี้รู้สึกหิวนะไม่รู้ว่าเขาขายลูกชิ้นปิ้งหรือเปล่านะ นั่นไงว่าแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เพื่อนนั่งอยู่ตรงนู้นคนเดียวโอ้โห เราต้องไปนั่งด้วยแล้ว พวกปามตาพอดีด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปหาเสื้ออะไรขบเคี้ยวข้างล่างก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าว่าเป็นผู้ใด
ผู้สาวทางไหนนี่ครับ ฮะ
ขึ้นไง ทางพูน
ทางต้องพูดเนาะ
บันไกเยอะพี่เจ้ามาไก่ว่าอยากติดโควิดเด้อ
นี่ เอา เยอะว่าทั้งสั้น น้องใส่ผ่าพี่จมูกอยู่ยังดอก
ก็เลยซื้อ
อืม
ติดดอกหลักเรื่องเงินซื้อ
<laughs> อย่าเอาความจริงมาเมา <laughs> เอาไปใส่ต่อไปนี่
บ่คันได้มีหม่องไป
อ๋อสมัยพระไปนั่งเล่นกันอยู่บนล่ะ
ผู้ใดหันแน่นี่
ก็มีปอนมีปามก็ไปละ
เดี๋ยวหาผู้ใหญ่แจกเลย
แม่ละว่าโมโหคือกัน <laughs>
คือเอาจะว่าสิกินใส่กรอก
อืม อืม
ไปแล้วนะ
ไอไปกันเด้อ
ซื้อแหม
ไปเออแล้วต้นนอนน่ะไม่จอดแล้วนะ
กรอกแค่เราเลยล่ะ
ไอไปได้ครับ ครับ สาวๆก็จะเยอะแล้วก็จะขี่วนๆแล้วเจอแต่เจอแต่สาวๆนะมีแต่คนน่ารักน่ารักนะทุกคนนะเอออันนี้ก็ถ่ายรูปกันนะฮะ ชิวๆนะฮะสบายๆนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ